ตอนนี้เสนอตอนสมุดคู่มือนักเรียนค่ะ
ทำไม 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 ทำไมไม่รักษากฎ ห้ามวิ่งบนระเบียบ ไม่เห็นป้ายประกาศนี่หรือไงทำไมไม่รักษากฎของโรงเรียนบ้างเลยฮะ
ทำไมไม่รู้สิเป็นคำถามที่ตอบยาก
นั่นนะเด้ไม่วิ่งแล้วจะเล่นอะไรจับได้ยังไงกันเรา
นั่นน่ะสินะ
ใช่ใช่
ไม่ให้วิ่ง
โอ้ยฉันเวียนหัวปวดหัวจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆนิสัยใจดีของฉันต้องเปลี่ยนแปลงไปสักวันแน่ๆเลยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
นั่นเขาพูดอะไรของเขาไม่เข้าใจเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อสมุดคู่มือนักเรียน โรงเรียนนี้ไม่มีสมุดคู่มือนักเรียนนี่นา จริงสินะถ้าเราพิมพ์สมุดคู่มือเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆของโรงเรียนแจกทุกๆคนแล้วก็
สยอง
สมุดคู่มือนักเรียนจะคอยช่วยเตือนแล้วก็ควบคุมความประพฤติของเด็กพวกนี้ได้ดีเกียปี
คุณชี
บอกแล้วไงว่าไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่งอะฮะ
มีกล่องพัสดุอะไรไม่รู้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ๊ย จุ๋ย เอ๊ะนี่เราสั่งอะไรไปหรือเปล่านะเนี่ยมันฝรั่งหรือเปล่า
หรือจะเป็นผู้ปกครองของใครส่งมาให้เนี่ย
ไม่ใช่เด็ดขาดเลยตั้งแต่ฉันมาอยู่เนี่ยยังไม่เคยเห็นมีพ่อแม่ใครส่งอะไรมาให้ลูกเลยสักนิดนึงอะ
นี่ ลองเปิดดูมา
รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงพี่กลนะ
ไม่ใช่ระเบิดนะ
เอาอีกค่ะช่วยเปิดให้หน่อยนะคะนะคะนะนะนะ
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะฮะ
ถ้ายอมเปิดแล้วก็นะฉันจะให้ขนมปังยากิโซบะเป็นรางวัลเอาหรือเปล่า
เอาก็เอานะ อะไรเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ยฮะ
แต่อย่างน้อยก็คงจะไม่ใช่ระเบิดแล้วนะ
สมุดคู่มือไม่ใช่เหรอเนี่ย
แต่ว่าฉันยังไม่ได้สั่งไปเลยมาได้ยังไงอะ จุ๋ย
<laughs> <laughs> รู้สึกว่าเขาจะเอาไปส่งผิดที่นะ
เธอจงใจจะให้ส่งผิดที่ละมั้งเพราะว่าชื่อฉันที่เขียนอยู่นั่นน่ะมันลายมือเธอชัดๆเลยอ่ะ
งั้นก็ถือซะว่าฉันส่งมาให้ดูแล้วกันไงจ๊ะสวยไหมล่ะเธอจะได้เห็นพัฒนาการของสมุดคู่มือว่าต่างจากสมัยที่เธอทำมากแค่ไหน รู้ไหมว่าปกนี่ฉันออกแบบสไตล์อิตาลีฉบับ high class นะ <laughs> รับรองไม่มีที่ไหนเหมือน <laughs>
ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นตรงไหนเลยย่ะ
ถ้าฉันทำอะไรเกินหน้าเกินตาก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเพราะฉันไม่อยากได้ของไม่มีคุณภาพกระดาษที่ใช้นั่นก็ชนิดหนาพิเศษนะไม่เหมือนสมัยที่เธอทำหรอกนะจะบอกให้นะ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่กี่ล้านหรอกถ้าเธอไม่อยากได้เดี๋ยวฉันส่งคนไปเอาคืนก็แล้วกันนะจ๊ะหวัดดี <laughs>
นี่ ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวจะรีบมาไปส่งให้ถึงที่เลยไปเลยเตะไปเลย คอยดูนะ ฉันจะทำสมุดคู่มือแจกนักเรียนของฉันบ้าง รับรองจะต้องดีกว่าของโรงเรียนในเมืองเป็นร้อยเท่าแน่
เอ๊ะสมุดคู่มือครูเหรอ
นี่อย่าช่างมาให้เรือเสียได้ไหม สมุดคู่มือนักเรียนอย่ารู้จักหรือเปล่าไม่ใช่สมุดคู่มือของครูโธ่
อ้าวเหรอ แล้ว หน้าตามันเป็นไงเหรอฮะ
เอ้ย
เอาเป็นว่ามันเป็นของดีก็แล้วกันนะ
ว้าวว้าวของดีของดี
มันก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าไอ้เรื่องงบประมาณเราจะว่ายังไงอะฮะ
แล้วจะให้ยอมแพ้ยูริโกะจามโอนั่นอย่างนั้นเหรอไง ฉันจะทำปกเองนะกระดาษสั่งพิเศษจากฝรั่งเศสเอาให้เป็นสมุดคู่มือแบบไฮเทคเลยล่ะค่อยดูสิ ชนะแล้วเราชนะแล้ว
ต้องสีเท่าไหร่เนี่ย
ทำใจซะดีกว่าเพื่อนเอ๋ย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
นับจากนี้ไปทุกคนจะมีสมุดคู่มือประจำตัวคนละเล่มนะจ๊ะรู้หรือเปล่าฉันเนี่ยนะลงทุนไปมากขนาดไหนรับรองได้ว่าไม่แพ้โรงเรียนในเมืองแน่นอน ใช้สมกับคุณค่าของมันหน่อยนะจ๊ะทุกๆคนจ้า
เขาจะให้อะไรเรา
ให้สมุด
ไหน
ใช่เขาไว้ประสืบความประพฤติอ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยล่ะ
อย่าคาดหวังอะไรให้มากเลยนะวาปิโก
เปิดแด้เปิด ฮะ
นิดนิดนี่อะไรเนี่ย
กือ
ดี
โอ้ย
ก่อนอื่นก็ต้องมีการลงภาพประวัติของประธานกรรมการแล้วก็ประธานนักเรียนซะก่อน ถูกใจหรือเปล่าใจนักเรียนทุกๆคนจ้า จุ๋ย
เอามา
กระดาษดีจังเลยทำระเบียนได้ด้วย
แข็งดีมากเลยทำระเบียนดี
ใจเลยไม่หนักเกินไปล่ะ
ใช่ ใช้แทนของขบเคี้ยวก็เข้าท่า
ใช้ แทนทิชชู่ก็ได้ด้วยนะเนี่ยหนอม ยืดยืดแบบดีจังเลยนะใช้ได้หลายอย่าง
ดีนะแกะเล่มคุณชี้
ดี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  ขอบใจนะ
หมดแล้วอ่ะหมดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
อยากได้ เอ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเธอลองเสนอมาสิว่าสมุดแบบไหนที่จะถูกใจพวกเธอ
ก็สมุดที่หน้าปกเป็นตำรวจเทศกิจยังไงแล้วไม่น่าถามเลย
ทำไมเหรอ
ก็ตอนซื้อของไงเล่า
นี่ไงนี่ไง
หยุดนะนี่ตำรวจแม่ค้าบนนี้ตำรวจเราก็จะได้หยิบของได้ตามสบายใจเฉิบยังไงเล่าเข้าใจหรือเปล่า
จี นี่ได้เหรอความคิดของเธอ
แต่ป้าปีเกาะว่านะ เอาเป็นสมุดที่มีที่ว่างเยอะๆดีกว่าจะได้เขียนรูปเล่น แถมยังเอาไว้ขอลายเซ็นคุณนกเพนกวินได้อีกด้วยล่ะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันจะดูเหมือนกับสมุดภาพธรรมดาธรรมดา
แต่ว่าสมุดคู่มือนักเรียนต่างจากสมุดธรรมดาตรงไหน
สมุดคู่มือนักเรียนนะ ก็หมายถึงสมุดที่มีกฎระเบียบต่างๆของโรงเรียนที่นักเรียนควรจะรู้เขียนเอาไว้ด้วย และนักเรียนก็ต้องถือติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้เตือนตัวเองไม่ให้ทำผิดกฎของโรงเรียนยังไงล่ะ
แต่ว่า
แต่อะไร พูดตั้งนานยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ก็ไม่เข้าใจอะสิ
ไม่เอาไหนเลยจริง
ท่านประธานครับ
ๆ เอ๊ะ
ผมคิดว่าเราน่าจะทำตามความเห็นส่วนใหญ่ของพวกเขานะครับ ท่านประธาน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่โยใช่โยโหยิว
ไม่อย่างนั้นเห็นทีคุณจะไม่มีใครยอมใช้สมุดคู่มือแน่ๆเลยนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ทำไมนะ ไม่มีใครยอมรับความคิดเห็นอันล้ำเลิศประเสริฐศรีของฉันบ้าง ทำไม จะถึงโชคร้ายอะไรอย่างนี้
เพราะอย่างนี้ท่านประธานจึงอยากจะลองถามความเห็นของทุกคนดู เอาล่ะครับ ท่านประธานครับเชิญเลยครับ
จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันอยากได้แบบที่มีรูปยอดมนุษย์นะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่าลืมผ้าตำรวจเทศกิจของฉันด้วยนะกู๊ดไอเดีย
ฝรั่ง ของเกียวปีด้วยนะ
แต่ฉันว่าเอารูปเท่ๆของวัวอย่างฉันขึ้นปกดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเป็นรูปของฉันกับอุจิโกะไม่ดีกว่าเหรอจริงมะอุจิโกะ
แต่ว่าฉันยังไม่อยากถูกเคี้ยวแทนขนมดิจ้าที่รัก
นี่เอาตุ๊กตาแต่ชุดกิโมโนดีกว่านะ
จ้านะจ้านะ
เทศกิจดีกว่า
มีเกมชิงโชคขนมปัง
ไม่เอาลูกไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ของฉันดีกว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่จ้า
ว่าไง
พวกเจ้าจะล่องลอยไปไหนกันละจ้าใบไม้
แต่ฉันดีกว่า
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อดอีกรายวันต่อมาอดอด
สมุดคู่มือนักเรียนมาส่งแล้ว
เล่นน้ำไปเลย
นึกว่าสมุดโทรศัพท์
หลายคนหลายความคิดเห็นมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นยังไงถ้าทางคุณจะพกติดตัวไปไหนมาไหนลำบากละสินะคล้องคอไปเลยดีละสมน้ำหน้า
ไม่หนุนหัว
โอ้แบบนี้แบกไป
ดีเนาะทีเนี้ย
ลวดลายถูกใจชะมัดเลย
เหลือขนาดนี้เหยียบเล่นก็ยังเหลือเฟือเลย ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะ